เดี๋ยววันนี้เราจะมาต้มขี้มิ้นไก่นะคะไม่ทำคลิปนานแหละเริ่มต้นด้วยหัวหอมค่ะเตรียมใส่ตังหอมและหอมใหญ่ หัวเทียมทุบค่ะ ไข่ทุบแล้วก็ม้วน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 ใส่ไปเลยตามด้วยขี้มิ้นทุบ แล้วก็เกลือเม็ด ลองใช้เกลือเม็ดทำกับข้าวประเภทอ่าเป็นน้ำเลยนะรสชาติมันจะร่อยว่าเกลือผงค่ะใส่ไปเลยค่ะ ผงชูรสนิดนึงเพิ่มรสชาติค่ะ แล้วก็ใบกรูดค่ะใส่ไปเลยค่ะเดี๋ยวมารอจนน้ำเดือดแล้วก็มาใส่ไก่กันนะคะใส่ไปเลยค่ะสมุนไพรเพมันจะได้หอมๆดีต่อสุขภาพ เนี่ยค่ะน้ำเดือดดีแล้วหอมมาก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  แล้วก็ใส่ไก่ไปเลยค่ะใส่เนื้อไก่ไปได้เลย ตีนไก่ก็ใส่พร้อมกันได้เลย ไอ้นี่กระเพาะไก่ก็ใส่ไปได้เลยเว้นแต่ตับนะ ตับมันสุกเร็วกว่าใส่ทีหลังใส่ไปเลยค่ะอนุญาตใช้มือนะเพราะเราทำกินเอง ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ รอจนเดือด ต้มขี้มิ้นไก่เราเริ่มเดือดแล้วนะคะเราจะช้อนฟองอันนี้ออก แต่มันจะข้าวออกเลยค่ะ นี่มันยังสุกไม่ดีที่นะเราจะเอาฟองนี้ออกก่อนแล้วก็ชิมรสเลยว่าได้ไหมเนี่ยออกหมดเลยค่ะ อ่า ต้มขี้มิ้นไก่มันเริ่มสุกแล้วเราก็ใส่ตับไก่ลงไปเลยค่ะใส่ทีหลังค่ะพอตับไก่มันสุกเร็วใส่ไปเลยค่ะแล้วรอจนสุกเป็นอันได้ เป็นอันเสร็จแล้วค่ะต้มขี้มิ้นอันหอมโชของเราเนี่ยตีนไก่แม่ก็ชอบมากก็ชอบก็ตีนไก่ เนี่ย กระเพาะมันแล้วก็มีเนื้อเนี่ยเห็นไหมพอเราเจียดฟองออกน้ำจะทำให้น้ำมันใสเห็นไหม น่ากินจังเลยหอมก็หอม